ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักหมดทุกสู่ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง phiew สาวลาวกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคย ซึ่งมื้อนี้เนาะ phiew ก็สิมา reaction คลิปอีกเช่นเคย ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษแฮงเพราะว่าเป็นคลิปจากน้องหมอท่านหนึ่งเนาะที่ส่งมาให้ phiew reaction ซึ่งน้องก็ส่งมาหลายคลิปแฮงทุกคนและน้องก็บอกว่าพี่ phiew reaction คลิปผมหน่อย ซึ่งมื้อนี้ฮาก็ได้มีโอกาส reaction เนาะทุกคน ก็หวังว่าน้องสิได้เบิ่งเนาะทุกคน พี่ reaction คลิปแล้วนะหวังว่าน้องจะได้ดู ซึ่งคลิปนี้เนาะ phiew ก็บ่ทันได้เบิ่งมาก่อนนะทุกคนว่าสิมา reaction สดๆเลย ซึ่งน้องก็ได้บอกคร่าวๆว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับแบบว่าโรงพยาบาลไทยเนาะที่แบบมีราคาห้องพักที่สูงแฮงนะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย
หนุ่มรีวิวนอนโรงพยาบาลไทย ค่าห้องคืนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
คืนละหนึ่งแสนสองหมื่นบาททุกคนโหคือแพงแท้
อาหารกินไม่อั้น เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หาก
โอ้ห้องน้ำหรูแฮงทุกคนแบบส่ำกับในโรงแรมเลยโอ้หรูแฮง
โรคภัยไข้เจ็บ หากต้องป่วยถึงขั้นนอนโรงพยาบาล ร้อยทั้งร้อย หากทำประกันสุขภาพเอาไว้ ทุกคนก็ต้องย่อมการสวัสดิการที่ดีที่สุด คุณหมอดูแลเราเป็นอย่างดี รวมถึงสวัสดิการสถานที่ และอาหารต้องดีด้วยเช่นกัน วันนี้ทางจามมีรีวิว
จานว่าทุกคนแบบจานก็ยังหรูเลยทุกคน
วันนี้ทางจามมีรีวิวดีๆจะพาไปชม ยิ่งกว่าคำว่าหรู เห็นแบบนี้แล้วสงสัยประกันเลยจ้า ซื้อครั้งเดียวจ่ายหมดแม็กไปเลยจ้าเรื่องราวการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหรูหราแห่งนี้ถูกรีวิวจากผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้เผยภาพบรรยากาศสุดหรูหราราวกับเป็นโรงแรมระดับห้า
ห้องแบบว่าหรูแฮงทุกคนแบบโอ้ส่ำยิ่งกว่าโรงแรมอีกทุกคนหรูแฮง
ได้เผยภาพบรรยากาศสุดหรูหราราวกับเป็นโรงแรมระดับห้าดาว แต่นี่คือโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศไทย ที่เพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่างทั้งเรื่องของความหรูหราของเฟอร์นิเจอร์ ของตกแต่งในห้อง และการบริการขั้น วี ไอ พี ซึ่งเจ้าของโพสต์ได้รีวิวไว้ว่า สาบานว่านี่คือโรงพยาบาลเวอร์วังอลังการหรูหรา หมาเห่าโคตรประทับใจ เห็นอย่างนี้ไม่มีใครเคยรีวิว เอาเป็นแบบมินิไปชมละกัน ค่าห้องคืนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ไม่รวมค่ารักษา แพงอย่างนี้ดียังไง แต่บอกก่อนคือป่วยมานอนพักแค่คืนเดียวนะ ตอนโพสต์นี่ออกมาแล้ว ไม่ต้องตามมาเยี่ยมนะฮะ ไม่อยู่แล้ว โรงแรมนี้คือ โรงแรมกรุงเทพตึกใหม่ ในซอยเล็กๆที่ชื่อ บี ไอ เอช เข้ามาที่นี่แบบตะลึง มาแอบอะไรอยู่แถวนี้ ก่อนมาจะมี butler ชื่อคุณแหม่มโทรมาคุยกับเราก่อน ชอบอะไรยังไง ให้เตรียมอะไรพิเศษไหม พอวันนัดเธอก็มารอรับหน้าตึกพร้อมคณะ ให้นึกภาพประมาณยืนต้อนรับ feeling นั้นเลย พาเดินปิ้วๆขึ้นชั้นหกทั้งชั้นมีแค่สี่ห้อง แพงสุดคือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่เต็มความยาว อันนี้รองลงมาต่างกันที่แบบห้อง แต่ butler ได้เหมือนกันทุกห้อง ชั้นนี้ได้ผู้ช่วยส่วนตัวนั่งประจำหน้าห้องทุกห้อง เอาจริงๆ เด็ดกว่าทุกที่ในประเทศ ก็ตรงนี้ คุณแหม่มเธอสามารถหาได้ทุกอย่าง คือแบบบอกมาเถอะจะทำให้ ก่อนมาเธอจะไปสืบทุกๆเรื่องของเราเกือบทุกอย่าง เพื่อจะเซอร์ไพรส์ให้ได้ในทุกโอกาส ไม่ใช่แค่เรานะญาติญาติคนเฝ้าเราด้วย ประมาณกะรวบให้เซอร์ไพรส์ทั้งบ้าน ขออธิบายในภาพละกัน เขียนยาวๆเล่ายาก เอาเป็นว่าข้าม step โรงพยาบาล ไปเทียบกับโรงแรมได้เลย ส่วนตัวเคยนอนดีสุดเจ็ดดาว ไอตึกเรือใบ ก็ไอตึกเรือใบที่ดูไบ คืนละแสนเหมือนกัน ที่นี่เทียบได้เลยดีกว่าด้วย ตรงที่เป็นโรงพยาบาล และเด็ดเลย คืออาหารกินไม่อั้น เลี้ยงเหล่าได้ยันคนขับรถ นอกจากห้องญาติห้องทำงาน ก็มีห้องคนขับรถด้วยนะ ใหญ่พอๆกับห้องโรงพยาบาลปกติเลย อยู่ติดกับห้องเรา อธิบายความเยอะไม่ได้ ไปดูในรูปเอา เรียกได้ว่าถ้าหากได้นอนสักครั้งก็คงฟินไม่น้อยค่ะ แต่อย่างว่าคืนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทก็หนักอยู่เหมือนกันนะคะ
บริการดีขนาดนี้ฮับฮองว่าหายป่วยเลยทุกคนแบบว่ายอมรับอีหลีเนาะทุกคนแบบประเทศไทยแบบว่าสุดๆทุกเรื่องเลยทุกคนแบบอืม <laughs> คืนละแสนกว่าบาทต่อคืนเนาะทุกคน ซึ่งแบบว่าถ้าให้สร้างเฮือนก็แบบว่าได้หลังหนึ่งเลยทุกคน แต่ถ้าว่าให้ไปใช้จ่ายก็คือแบบว่าปีหนึ่งก็บ่หมดหั้นนะทุกคน ถ้าใช้จ่ายแบบอย่างประหยัด ซึ่งแบบว่าสุดยอดอีหลีทุกคน ก็คือสิมีแต่แบบว่าระดับมหาเศรษฐีนะทุกคนที่แบบได้ไปพักนะทุกคนเพราะว่ามันราคาสูงแฮงแต่ก็ยอมรับว่าการตกแต่งแบบมันสวยงามแฮงทุกคนแบบมันยิ่งกว่าโรงแรมนะทุกคน น้องหมอที่ส่งคลิปมาให้ phiew นะคะ แบบพี่ react แล้วนะคะ แบบคลิปน้องแบบมันสุดๆจริงๆ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Ternyata, ternyata aku salah. Kukira kau cintaku, kau hancurkan hatiku lebih dari sebelumnya.
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever.